สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ที่บ้านหน้าบ้านเหมือนเดิม ก็คือตอนนี้นะคะ เป็นเวลา6:48นะคะ เรากำลังจะเดินทางไปกาญจนบุรี เจอกัน ตอนนี้นะคะ เราก็ถึงกาญจนบุรีเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเรามาเที่ยวกันก่อนก็คือ ตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่ น้ำตกห้วยแม่ขมิ้น
นี่ถึงน้ำตกห้วยแม่ขมิ้น
ใช่ นี่เราก็ถึงกันแล้ว นี่นะคะ ผู้นำพาหลงนะคะ เดินมาจนไม่มีเสียงน้ำตกแล้ว จนไม่มีน้ำตกแล้วอะ
ฮะแล้วตรงนั้นคืออะไรไหนบอกกูดิ
อะไรนะ ไหนแม่พูดใหม่นึกถึงหลักความเป็นจริง
บอกดิตรงนั้นคืออะไร เออ
อันนี้นะคะว่าเป็นจุดหลักการ
น่ะอันนั้นอันนั้นอะไรอันนั้นอะไรไม่อันนั้นอะไร
ลานกลางเต็นท์ อย่าเพิ่ง
ม้าเหรอ
ความเชื่อของเราจะถูกไหมนะคะ เขาจะมารับเราได้หรือเปล่า มาติดตามชมกันตอนต่อไปหรอก
เดี๋ยวเราอยู่ด่านตรวจสองนะ ไม่เดี๋ยวเราอยู่ด่านตรวจสองนะแม่ฟังนี่
<laughs>
แม่ฮัลโหล
ไม่มีเน็ตหรือเปล่า
ไม่เขาพูดอยู่เลยฮัลโหล
Visitor Center อะ
ฮัลโหลแม่
ได้ยินแม่เปล่า
แม่
ฮัลโหล
ฮัลโหล
สัญญาณไม่มีเลยฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ไม่มีสัญญาณนะทุกคน
ได้ยินยัง
ได้ ได้ยินไหมเนี่ย
แล้วเขาเดินวนทำไม
ไม่ได้ยินเลยเมื่อกี้เสียงหายยอดได้ยินแม่ยัง
ไม่แล้ว ตอนนี้ได้ยินหรือเปล่า
ได้ยินแล้ว
เดี๋ยวเราอยู่ด่านตรวจสองนะ
บอกยอดมาที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวอ่ะตรง
ไม่เดี๋ยวเราดูด่านตรวจสองนะเราอยู่ข้างล่างแม่ก็กินข้าวไปเลย
ฮะ
ก็กินข้าวไปเลยยัดเราดูด่านตรวจสองตรงนี้ก็มีที่กินข้าวเหมือนกัน
ไม่หิว ตรงไหน
ตรงด่านตรวจสองเนี่ยที่จ่ายค่าบริการอ่ะ
ละใช่ย้อนอยู่ด่านตรวจสองมันมีที่กินข้าวเหมือนกันย้อนบอก ตรงไหนวะ
ก็ที่เดินมาเรื่อยๆมันมาทะลุตรงเนี้ย
เดินมาเรื่อยๆแล้วมันทะลุอะไรนะ
เดี๋ยวถามเขา แม่อยู่ตรงชั้นไหนนะชั้นสี่เหรอ
เขาเดินอยู่ชั้นสี่เนี่ยตอนเนี้ย
เขาบอกชั้นสี่ลงมาแล้วก็เลี้ยว
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวอะไรนี่แหละแล้วก็จะมาทางนี้ได้
ซ้ายป่ะ
อืม
ก็ถูกแล้วไงก็เลี้ยวซ้ายเนี่ย
ก็นั่นแหละยัดเราอยู่ตรงนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยว
อ่ะ
น่ะย้อนชั้นสี่มาใช่ไหม
อืม
แล้วย้อนอยู่ตรงไหนของชั้นสี่
ไม่ยังไม่ได้อยู่ชั้นสี่อยู่ชั้นสองอยู่ด่านตรวจสอบ
เดินลงบอกเขาว่า เดินลงมาจนสุดเลย
อ้าวมันมีร้านข้าวตรงนั้นเดี๋ยวขึ้นมาหากินด้วยกันดิ
มี ไม่ขี้เกียจเดินขึ้นไปแล้วไม่หมายความว่าแม่ก็ข
น้องมันเดินไม่ไหว อ้าวแล้วจะไม่มีขึ้นรถเหรอั
บรถมาผ่านตรงยอดพอดี
ไม่ รถอะเดี๋ยวต้องเติมน้ำมันไอ้นั่นมันเครื่องมันร้อน มันเติมไม่ได้ถ้าเครื่องร้อนเดี๋ยวก็เติมไม่ได้อีกก็จะจอดกินข้าวกันก่อนไง
ก็เติม ก็เติมกันไปก่อนเลยแล้วก็กินอะไรให้เสร็จเดี๋ยวก็รออยู่ตรงนี้ไง
แล้วยอดจะไม่กินข้าวว่างั้นเถอะ
อืมเราหาอะไรกินแถวนี้ก็ได้มั้ง
เอา แล้วแต่ นึกขึ้นมาว่าน่ะจิมี่มด ไป
ขี้เกียจเดินขึ้นไปแล้วมันไกลยอดเดินมาสุดทางเลยน้ำตกอะ
ไม่ใช่แล้วพอไหมให้แม่ไปจอดรถที่ไหนชั้นสี่เหรอ
ฮัลโหล
เออที่จอดรถต้องหลายที่เดี๋ยวจะถามเขาแล้วกัน
ลานกลางเต็นท์ชั้นหนึ่ง
แม่ถามเขาเอาแล้วกัน
โอเค
เออ
นี่เป็นตรงนั้นนี่น่าจะเย็นนะยอดตรงนั้นอะ
กินอะไรเปล่า ฮะ
ไม่รู้มันมีอะไรกินอะ
เป๋าตังค์แล้วเปล่า
อ้าวอยู่กับเราได้ไงกระเป๋าตังค์ยอด
โอ้ยอยู่ในกระเป๋าคอนเวิร์ตไม่มีเงินสดอีกละ
นี่ทุกคนชั้นแรก น้ำแรงจังเลย แต่น้ำก็ใส่ ก็ถ้าถามว่าร้อนแค่ไหนก็ดูเหงื่อแล้วนะคะ โอ้ my god ก็ถ้าถามว่าร้อนแค่ไหนก็ เนี่ยเราก็ลงมาเล่นน้ำเลย น้ำโพดฝาเลยอะนะคะ เราก็กำลังจะขึ้นรถละ <laughs> มีคนมารับแล้ว ตามพี่ยอดคาดคะเนนี่นะคะทุกคนเรากำลังจะกลับแล้ว กลับไปที่พักแล้ว เราไปดูกันว่าที่พักคือที่ไหน
Oh shit. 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 It's another hit. It's another hit. Get up on it. Get up on it. I'm so horny. I'm so horny. And I want it. And I want it. So get up on it. So get up on it. So get up on the dick. Get up on the dick.
I want you to know how deep my love goes. I ain't got a lot of time, no speak, just follow. Some tricks sitting up my sleeve at the magic show. Got you riding on top of me, all around and out you go. These thoughts come from within before I knew your name. Was curious, didn't know if you feel the same. And I see a smile on your face, I do all my
และตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่พักกันแล้ว ชื่อที่พักว่า แกงใต้แคมป์
King of the road. Trailer for sailor. Trailer for sailor. Ain't got no cigarettes, but trailer for sailor. Give, man of me, by no means. Don't pay no trailer for sailor. Trailer for sailor. Ain't got no trailer for sailor. Give man of me by no means. King of the road. Trailer for sailor. Man, trailer for sailor. Ain't got no cigarettes, but give, man of me by no means. Don't pay no trailer for sailor. Rules the left. Trailer for sailor. Ain't got no.
ค่ะ นี่นะคะทุกคนเรากำลังจะลงไปเล่นน้ำและต้องมาเลือกเสื้อชูชีพก่อนเพราะว่าน้ำมันแรงนะค่อนข้างแรงนะแต่ตอนเนี้ย อากาศเหมือนฝนจะตกด้วย <laughs> ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ4 โมงปะ4 โมงอะอากาศเหมือนฝนจะตกค่ะเลือกเสื้อชูชีพก่อน
Style. Style is the answer to everything. A fresh way to approach a dull or dangerous thing. To do a dangerous thing with style is what I call art.
ไงคะวันนี้
ที่มาไพ่
ว่ายน้ำเล่นน้ำ พายเรือโคตรเหนื่อยนะ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทานข้าวกันนะทุกคน ไปทานหมูกระทะ แต่ว่าทานหน้าบ้านไม่ได้ เขาบอกว่าให้ไปทานตรงข้างบนนะ เดี๋ยวไปดูว่าข้างบนไง โอ๊ย อะไรอ่ะ เดี๋ยวไปดูข้างบนนะคะ บาย
Are you ready?
Let's start.
What are the
Let's start to the อาหารเย็นอะ เอา
Dinner.
ดินเนี่ย
I don't deny there's some strange.
ค่ะตอนนี้เราก็ถึงห้องกันแล้วนะคะ เป็นไงหมูกระทะก็ โอเคอร่อยนะ น้ำจิ้มอร่อยมาก แล้วก็เขามีน้ำซุปแยกให้นะ มันเป็นเหมือนหม้อ เหมือนกระทะเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไร เป็นกระทะไม่มี
อากาศ
เออเหมือนหม้อเหมือนกระทะของอากาเลยอะถ้าทุกคนเคยกินนะ อากะก็ไป search กันได้นะ อยู่ใน พวกห้างอะไรอย่างงี้ ก็อร่อยนะทุกคน แล้วก็เขาจะให้หมูกระทะชุดละ1ห้อง เราก็ได้มา3ชุดเลย เพราะว่าเราพักกัน3ห้องเนาะ ห้องที่พักก็ราคา 2,000 กว่าบาท 2,200 บาท ก็ใครมากับแฟนหรือมากับเพื่อน หารกันได้เนาะ1คนละ 1,000 กว่าบาทเอง ก็โอเค ที่นี่ไม่รวมโครงการ
ครึ่งละคน
คนละครึ่ง ไม่ใช่ โครงการเที่ยวด้วยกัน <laughs> ที่นี่ไม่ร่วมโครงการเที่ยวด้วยกันเนาะ ก็ถ้าใครมาก็เช็คสิทธิ์ดีๆนะคะ ที่นี่ไม่มีนะ ก็พรุ่งนี้เดี๋ยวเราก็จะกลับกันแล้ว มาคืนเดียวมาพักผ่อนเฉยๆ มาฉลองที่ยอชต์
คืนแรกไม่เป็นไร
ตกใจหมดเลย <laughs> มาฉลองที่ยอชต์ไม่ต้องจับใบดำใบแดงเนาะ ก็คือไม่ได้เป็นทหารเย้เย้ ดีใจนะคะ โอเค เดี๋ยวเรากำลังจะไปพักผ่อนกันแหละ แล้วพรุ่งนี้เป็นยังไงกันต่อก็ไปตามกันได้นะคะ โอ้โห
<laughs>
ตั้งใจ
อุ้ย
ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาเที่ยง 15นะคะ เรากำลังเดินทาง กลับ บ้านนครปฐมกันแล้ว ที่นี่เขาให้เช็คอิน ก่อนเที่ยงเนาะ
ตอนนี้นะคะเราก็ถึงบ้านกันเรียบร้อยแล้วแต่ที่จริงอ่ะเราถึงกันตั้งนานแล้วแหละ ประมาณแบบตั้งแต่บ่าย 3แล้วอ่ะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ2ชั่วโมงนะทุกคนก็ถึงนครปฐมนะ เรายังไม่ถึงบางกรวย เพราะว่ายังไม่ได้กลับบางกรวยน่าจะกลับพรุ่งนี้นะ เพราะว่ามัน มาพักผ่อนย้อนทำแต่งดีๆ <laughs> นี่เลย <laughs> ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ ถ้ากลัวพลาดก็ลืมกดกระดิ่งกิ้งๆให้พวกเรา จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากพวกเรานะคะ ไปแล้วบ๊ายบาย